ไปใช้
Black Friday.
Black Friday ไม่ใช่วันพฤหัสเหรอ อันนี้ไม่ใช่วันพฤหัสเหรอ
ไหน ไม่
เหรอ
เปียซิลิคอน
ไปนั่งขุนข้างหน้าแม่บ่นั่งดอก
เปิดไฟได้
อืม เอ้า ไปไหนล่ะ คนหลาย คู่ดูโอนี่ใช้ดีทุกคนจากห้าร้อยนะเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเอาหนึ่งจ้ะ Black Friday คนก็เยอะหน่อยทุกคนไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะ เออ
Nej, från
เอาไว้ต้องถอดใส่เลย
จะให้ทุกคนดูที่บ้าน
ไป ทุกคนเดี๋ยวทำกับข้าวต่อหลังจากที่เราเก็บของเข้าที่แล้ว ซื้อของมาจากร้านเอเชีย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทำอะไร <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในหม้อทุกคน ก็จะทำต้มยำหมูสามชั้นจ้ะนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดยังมีอีกนะพูดถึงอ่ะเอ่อเราจะ ใส่ เอ่อใส่อีกรอบหนึ่งตอนเราโขลกพริกเนาะทุกคนอันนี้คือเดี๋ยวเราจะ ไอ้นี่หมูไปก่อน ใส่หมูลงไปต้มให้เปื่อยก่อนจ้ะหมูสามชั้น อันนี้สามชั้นติดกระดูกนะ ติดซี่โครงอืมอืมอันนี้เป็นซี่โครงนิดนึงแล้วก็แบบเป็น กระดูกอ่อนด้วย ยังบ่ไปถึงใดเด้อหม้อเต็มแล้วจ้ะ ตั้งใจให้มันเต็มแต่ไม่ให้มันล้นนะทุกคน <laughs> เอออ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรายังไม่ปรุงอะไรเนาะทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวต้มมาไปให้เดือดจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องปรุงทีหลังเนาะโอเคจ้า คิดว่า นุ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน พริกกระเทียมอันนี้พริกเราเอาไปทอดเนาะพริกแห้งเอาไปทอดทุกคน ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดลงไปอีกรอบหนึ่ง น้ำพริกเผาจ้ะ ใส่ไปหน่อย เติมปลา น่ากินแล้วนะ
Ja.
เห็ดจ้ะ ใส่ลงไป โอเครอแป๊บ ก็ตักให้เต็มนั่นแล้วก็ไปแบ่งที่จาน ไว้
Ja, men jag tror fan jag äter så där mycket.
ฮะ
Jag tror jag äter så där mycket.
Då tar du så där mycket.
Alex, hur mycket ska du ha?
Ja, du, lite mindre än dig.
Lite mindre än mig.
มะเขือเทศจ้ะ ทุกคน เอามะขามเปียก
Ja.
ไม่เอามันยังวะ
เออใส่ไปเถอะ กี่บาทก็ห้าบาทก็พอ
Oh, yeah, you're gratis. You get it for free.
เดี๋ยวให้เห็ดสุกนิดนึงจ้ะ ได้แล้วนะเห็ดก็ได้แล้วทุกคน ปิดไฟ น้ำมะนาว อันนี้คือกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน <laughs> ผักชีจ้ะบะหมี่ต้นหอม ประมาณนี้ทุกคน ต้มยำ หมูสามชั้นจ้ะ นี่ น่ากินปะ น่ากินมากทุกคน ดู เอออย่าเล่นเลยไปหิวข้าวแล้ว วาง
นี่บ่
วางทางนี้ก็ได้
Vänta, jag lägger. Där. ไม่ต้อง
เออโดนชนชนชน
Jag ska nu.
ตกใจหมด มีอาหารอย่างเดียวเลยจ้าวันนี้เนาะทุกคนเนาะ อาหารอย่างเดียวจ้า ก่อนจะกินข้าวไป Black Friday ได้อะไรบ้าง
Black Friday เอ่อหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
หนึ่งปีหนึ่งครั้ง
หนึ่งหนึ่งปีหนึ่งวัน
หนึ่งปีหนึ่งวัน
อืม
เออ หนึ่งปีหนึ่งครั้งอะถูกแล้ว
อ่าถูกป่ะอ่ะนี่เลย
อันนี้ Black Friday ไปไหน ไป
โรงแรม
มหาวิทยาลัย
อืมใช่
เลิกค่ำอ่ะ ได้อะไรมั่งเอา
โอเค เริ่มกับ
ให้อเล็กช่วยจับก่อน
เริ่มกับอันนี้
ให้อเล็กช่วยจับก่อน
ไม่ไม่ช่วยอยากได้ทำไมถอดมา
ไม่ ไม่มีอ้าวโอ้ย Sorry.
เป็น hoodie สีเทาเอ้าทำไมมองผมแบบนี้อ่ะ
เอากูกระแนมเนาะ
อ่าคิดว่า
เป็น hoodie สีเทา
สีเทา
เออ
นี่มันซนลีดแต่นั้นได้ดีกว่า
เหรอ
อืม
แล้วซื้อซื้อร้านเดียวกันสองตัว
อืม ได้นี่ นี่จะอุ่น
จะอุ่น
จะอุ่นดี
เออ สองตัวนะเออตัวละเท่าไหร่นะไอตัวสีดำเนี่ยตัวเท่าไหร่
อ่าห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าตัวสีขาวนั่นล่ะ hoodie
สามเก้าสามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ก็ดาว
เขาบอกว่าถ้าซื้อ Black Friday ถ้าซื้อสองตัว เขาจะลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เออ
ก็อันนี้ ฟรี
เหมือนเหมือนฟรีอันนั้น
เหมือนอันนี้ฟรี
เออ โอเค
ใจอันนี้เฉยๆแล้วก็
อะไรอีก
ไอ้อันนี้เสื้อไอ้ชื่ออะไรเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
เออ เสื้อกันหนาว
อืม
ราคา
นี่ก็ ราคา เก้าเก้าร้อย
ไม่ใช่ราคาเต็มมันน่ะ full price
อ๋อพันพันสอง
พันสาม
พันสาม
พันสองเก้าสิบพันสาม
อืม
เหลือ
เก้าร้อย
เหลือเก้าร้อย
อ่ะ
คิดว่าเหลือเก้าร้อย
ครับ
แมทธิวได้คนเดียวสามตัวทุกคน เอ้ย
ดีใจมากครับ
ดีใจที่ได้ไปเก็บของแมทธิว
ตอนนี้กินข้าวครับ
เออ ส่วนของแม่ได้อะไรอะ Black Friday อเล็กถ้าอบสิลูก
Uh, jag vet inte vad det är.
อันนี้เป็นคู่ดูโอจ้ะ
ครับ
เออ เป็นคู่ดูโอของลัง ไม่สูงไปทางนี้ มันสีขาวไงลูก เป็นคู่ดูโอเป็น
ครับ
เอ่อ รีมูเวอร์กับ ไอโทนเนอร์
ใช่
อันนี้แม่ชอบใช้แต่ว่าเมื่อก่อนนี้มัน เออเราซื้อได้ห้าร้อยนะ เพราะมันจะขายห้าร้อยคู่ดูโอเนี่ยอเล็กเอาออกมาดูสิ คู่ดูโอนี่มันจะขายห้าร้อยทุกครั้งทุกครั้งเลย แต่ครั้งนี้มันขาย สามร้อยเจ็ดสิบสี่โครน คุ้มมากทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบสี่โครนได้สอง เออ
ครับ
ถ้าแยกขายอันเนี้ย ถ้าแยกขายอัน อันนี้หรืออันนี้ไม่รู้ เกือบห้าร้อยอ่ะ เออ
Ja.
ประมาณนั้นแหละ ทุกคนก็ Black
Och det där, och det är mammas eller?
ใช่
Ja.
นั่นแหละ Black Friday แม่ได้แค่นี้
Alex, det är mammas.
โอเค โอเค ใส่กล่องไว้ เดี๋ยวกินข้าวทุกคนกินอาหารมื้อเดียวเลย
ครับ
เออ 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 อาหาร เออ อย่างเดียว งงพี่น้องเอ้ย เออ งงงงไป กินข้าวเล่นกันไป ตักเลย แล้วก็ไปนั่นก่อนลูก เออ
Vi får röra om den lite.
วันนี้แม่ไปซื้อ พวกซันตาคลอสมา
Ja, jagได้เห็นแล้ว
ได้เห็นแล้ว
Ja.
เออ อืม ตักเอา เยอะอยู่ ทำอย่างเดียวก็เต็มหม้อจ้ะ และ
Tack.
ตักตัก
Oj.
ตักเอาเลย
Fan, jag sa knäckebrödkungen för jag äter mindre knäckebröd än dig nu i alla fall. <laughs>
Kan vi knäcka med den här alltså? Jag kommer totalt.
Mm.
Alltså det, det är två varje kväll nästan.
Mm.
ใครคิดถึงอเล็กบ้างอเล็กกลับมาแล้วทุกคนหายไปสองวัน
Ja, det borde cheese eller kaviar.
เออหายไปสองวันเพราะว่ามี ติว
Eller kaviar
Vad fan är
ข้อสอบ
eller...
cheese?
มีติวพิเศษข้อสอบ
Ost, jaha.
อืม
Mm.
นั่นแหละกลับมาแล้ว
Alex.
ตักเอาลูกอะอะไรอะ
När kom den i tisdags?
Som man, som man spiser med oss.
Det var inte
Ja, men vad åt du med?
Onsdag torsdag
Borta.
borta
Ja, borta onsdag, torsdag.
อ๋อ
När kom den i onsdags?
Det var inte det bra.
นี่ทุกคน
Ja, det går.
ตักให้เต็มไปเลย
Ja, ja men jag
ตักอีกไปเลย
kom inte den i onsdags. <laughs> Exakt, jag kom i torsdags.
อืมกินเลยอันนี้ว่าไปก็หนาวอยู่นะ
อือหือ
คนเยอะมากเออเออ Black Friday อะทุกคนคนเยอะมากไงสดชื่นไหมสุดไป
อืม
เอาคือบ่ได้เห็ดหาเห็ดคือบ่ได้เห็ด
ทุกคนอาทิตย์นี้มีแลบเพราะว่าทุกคนทำยาทำยา
ทดลองทดลองยาทดลองทำยา
ครับแล้วก็มันมียาใช่ไหมที่ซื้อใน
Ja.
ร้านขายยา
ร้าน ร้านขายยา
อืม
แต่ว่าวันนี้เอ่ออาทิตย์นี้ทำเอง
อาทิตย์นี้ทำเองเหรอ
ครับถ้ามันสะอาดมันจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
อืม
ทายว่ารูปของผมได้เท่าไหร่ Gissa ทาย
จากหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเหรอ
ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย
ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย
tjugofem.
เปอร์เซ็นต์
Mm.
อืม
Eller vadå?
Jag förstår inte.
ถ้าหนึ่งร้อยคือสะอาดเลยคือใช้ได้
อือฮึ
kan bruke med
เอา
Ta på svenska också.
person
Gjorde ett eget läkemedel, hur rent var det? Alltså
สามสิบอะ
noll till hundra. noll till hundra procent.
สามสิบไหมวะ
Noll till procent. Jag tror du, jag tror du, jag tror du fick åttio.
แม่คิดว่าเท่าไหร่
สามสิบ
Nu har han fått högt.
สามสิบแปดสิบยี่สิบห้า
Vad
สามจุดห้า
What?
Tre och en halv. Jag tänkte vara taskig med min gissning. Det var ju fan bra gissning.
Det är helt svart.
Alex, jag tror inte ni kan sälja det.
Mm.
Det är ikke godkjent.
Tre och en halv. De gav dig halva poänget i alla fall. Det var ju något.
Nej, vi, nej, vi fick tre komma fem procent. Alltså.
Jag fick en halv procent till, det var ju bra.
Ja.
ไม่ผ่านอ่ะทุกคน
Nej, det där var dåligt.
อืม
Jag tänker sån, tjugofem för jag ska vara lite slem. Jag var ju kämpesnill. tjugofem procent.
อ๋อ
Jag var ju kämpesnill.
อ๋อ
Jag sa åttio, jag trodde att nu har jag gjort riktigt bra tänkte jag. <laughs>
อืม
Fan, så mäktigt.
ยี่เท่าไหร่ null komma tre
Nej
Nej, tre komma fem.
tre komma fem
tre komma fem
สามจุดห้าครับ
<laughs> ตกตกทั้งกรุ๊ป <laughs> F ทั้งกรุ๊ป
เอ้ย สงสารเลย
Oh, wow.
อืมแล้วมีกรุ๊ปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
Nej.
ไม่มีอืม
ติดคอ
ติดคอ
Jag klarar mig. Jag hostade ut precis.
Men jag kollade papper också faktiskt.
อันนั้นติดปาก
Ja.
Mm.
น้องติดคอวันนี้ติดปาก ข้าวติดปากไป
Jag sa,
ฝากผู้สาว
jag sa att det hade suttit i halsen. Gav mig ett papper. Jag sa jag behöver...
Vad?
Okej. Hon sa så här. Ja, jag sa att jag satt någonting i halsen.
Mm.
Så gav mig ett papper för spotta ut det. Så du kan jag också få det. Så han här har suttit i halsen. Du har suttit något runt munnen.
Ah.
Mm. Tog du pappret och råkade bort det. Fortfarande kvar.
Ja. Ja, riskorn.
Åh, herregud alltså. Jag tog det en gång.
อุ้ยซุปเปอร์อร่อยมาก
อร่อยมาก
ทุกคนซุปคืออร่อยมากทุกคน
Varför?
Får jag laga?
Ja, det var det jag tänkte, varför du varför är du chockad för?
คืออร่อยมากอะ
พรุ่งนี้มีซ้อม วันอาทิตย์มีแข่ง ดูก่อนว่าได้ไปหรือไม่ไป แต่ว่ามีแข่งครับ แล้วก็ซ้อม แน่ใจว่า วันอังคารวันพุธสองวัน
อาทิตย์หน้า
เราก็ เราก็ได้หยุด
พรุ่งนี้ซ้อมเหรอ
พรุ่งนี้ซ้อมแปดโมงแปดโมงครึ่ง
ตอนเช้าเหรอ
ตอนเช้า คิดว่า ยู สิบเก้า มี vad heter regel
มีกฎ
มีกฎ
อืม
ถ้ามีแข่งวันอาทิตย์
อืม
ก็ต้องซ้อม
วันเสาร์
วันเสาร์
อืม
ต้องซ้อมวันก่อนแล้ว
ก่อนหนึ่งวัน
อืม
อืม
คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
อืมพอเข้าใจ
แมทธิวก็ แมทธิวก็อยากแข่งวันเสาร์เพราะว่าวันอาทิตย์ทำอะไรก็ได้
จำไม่ได้ไม่ต้องซ้อม
อืมทำอะไรก็ได้
พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้า ไปสอบ
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
อืม
ชาชาลีลา
อืม
เพราะไม่ต้องไปโรงเรียนเพราะว่าไม่มีโรงเรียน ดีทุกคน
ไปซื้อกับข้าวกับแม่
โอ้นาย jag tror jag har träning förstått.
อืม
Eller fortsätt.
ผักไง
Hon sa gå och handla liksom. Efter jag bara, jag tränar fortfarande.
อะไรดี
ผักก็อื้อ
Jag, jag hämtar det, jag vet.
Jag tar bussen.
Nej.
Ja, det var strul med bussen.
ทุกคนต้มยำอร่อยมาก
Mm.
มันต้มยำแบบนัวมากอะ
Mm. Vi var nära på att äta ute. Alltså, nära. Vi kom på att vi hade det.
แม่นั่งรถมาจากห้างใช่ไหมนั่งรถอยู่ผ่านร้านพิซซ่าฮัท
Ja, men jag tänkte faktiskt också på pizza när jag satt på skolan.
วัน วันนี้อ่ะมันเป็นพิซซ่าฮัทแบบบุฟเฟ่อะที่แบบแป้งหนาแป้งหนา
Det är jättenära.
นุ่มอ่ะทุกคน
Kanske hade varit Black Friday.
แล้วทีนี้แม่ต้มอันนี้ไว้แล้วใช่ไหมต้มแบบเออแบบรอให้หมูมันเปื่อยอะต้มไว้แล้วไงก่อนที่จะออกไป Black Friday อ่ะทุกคนเสร็จแล้วนี่พอมาถึงร้านพิซซ่าขับรถผ่านร้านพิซซ่าอยากกินบุฟเฟ่ต์ <laughs> แล้วคิดถึงโอ้ยต้มหมูไว้เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> อยากกินพิซซ่าอืมสรุปอันนี้ก็อร่อย
อืม
ใช่ครับ
อร่อยมากสดชื่นด้วย
Så det var bra val att inte göra.
อืม
อืม fresh มากเลย
อืม
อืม
Fresh som mig.
Side eye. Va? Side eye. ช่วงนี้ผมกินขนมปังแห้งเยอะมาก ทุกวันสองชิ้น
อืม
อ้าวอีพ่อ
โอ้ยเขาเห็นหมอเขาอยู่บ่ต้องหันดากมาให้เบิ่งดอก
But you give me so little rice.
แมทธิวให้
Matthew give me so little today.
อือหือ
Kan hur mycket som helst.
ปกติตัวเองกินแค่แทบทัพพีเดียวเอง
But it was so, yeah, was very good.
Pratar du med mig?
เดี๋ยว
Varför?
ว่ายัย
Exakt.
Vad you vill?
Okej. White Ferrari.
น้องตักเอาอีก
Jag har redan samma. เอาแล้ว
För att jag kommer nysa.
มันเป็นพริกพริกทอดไง
Prosit? Ingen prosit?
Ingen bryr sig.
Va?
Ingen bryr sig. Ingen bryr sig.
Va?
Angår inte dig.
Onsdags. Säg exakt när du kommer hem i onsdags.
Angår inte dig. Jag vet inte när jag exakt kom hem.
Ungefär då.
Jag vet inte.
Säg bara.
แม่ถามเขาได้ไหม
วันพุธนะกลับบ้านกี่ โมง
För nu kan hon ändå inte göra något, så det spelar ingen roll.
Mm,
Det har gått två dagar. När kom du hem i onsdags? Första dagen du var borta.
Första dagen jag var borta.
Ja.
Mm, då kom jag hem elva.
Lögn. När kom du hem?
Nej, jag kom hem elva i onsdags.
Nej, när kom du hem?
Elva.
Du var inte hemma elva. Jag vet när du var hemma. När var du hemma?
Nej, onsdags var jag hemma elva.
Onsdag var du inte hemma.
Elva var jag hemma.
Jag kollade på fotboll.
Elva femton.
Nej, elva var jag hemma.
elva fjorton.
Du sa femton.
Jag sa kvart över, men det var fjorton.
Ja, kvart över det är femton.
Du var hemma kvart över.
Oj, elva ungefär.
Mm. Varför du lever? Är det bra liv eller?
Ungefär sa jag. Du frågade ungefär. Elva, ungefär.
Ja, vänta, vänta. Jag, jag sa ungefär. Jag sa varför ljuger du? Bara, nej, jag kom hem elva.
Ja, men jag tror jag kom hem elva.
Nej, jag, jag sa att jag var vaken.
Ja, men ungefär elva. Ungefär elva.
När var du hemma i torsdags? Det var senare.
Ja, men det angår inte dig.
När var du hemma? När var du hemma igår?
Angår inte dig.
Eller var du hemma idag?
Jag är hemma idag.
เขาถึงบ้านวันนี้
แล้วเมื่อเช้างี่เง่ากับแม่
Nej. Jag tror inte.
พ่อ บอกพ่อพ่อบอกว่าเขาง่วงวันนี้ตอนเขาตื่น
Men mamma, kan vi skynda? Jag var inte trött.
อยู่เดยอะฮัน
Ah, nej, jag var inte det.
Mm.
Vadå?
พาทุกคนดู
Han var trött på morgonen.
Ja, idag var det trött alltså. Du såg väldigt, ja, du såg väldigt trött ut.
ทุกคน
Du var sliten.
Så händer det om man inte sover.
อืม
Men jag sov. Jag sov nio timmar.
Men äh,
Jag gick upp kvart över sex.
Mm, jag gick, jag gick upp kvart i nio.
Skitpigg. På med fotbollskläderna, äta frukost. Jag var klar på tio minuter.
Nej, nej, fortsatt snälla hemma.
Jag var skitsnabb i morse.
Hallå. โอ้โห
Vi satt i garaget sex minuter innan min buss går.
Mamma, om han vaknar klockan sex, mamma.
แม่ไหนละ
Jag var jättesnabb idag.
โอ้ย
Jag tog en hel skål med cornflakes och jag bara svalde allt med en gång.
ป่าทุก คน ป่าทุกคนอิ่มแล้วเนาะ
Skål. Mamma, är det här en skål?
โอเคฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะตาทุกคนจ้าเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
อันนี้ถ้วยหรือจาน
Bye bye.
ถ้วยอันนั้น
ถ้วย อืมบ๊ายบาย
อืม